สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้เรานะฮะจะมาเขาเรียกว่าเพิ่มเติมนะครับตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับวันนี้ก็สั่งมาอีกหนึ่งแผงนะครับเป็นแผงเขาเรียกว่าโมโน 430 วัตต์นะครับก็ตัวนี้ก็เอามาเพิ่มเติมนะในส่วนของจากเดิมเนี่ยเราติดไว้เนี่ยนะครับ2แผงนะครับก็คือมีแผง 170 วัตต์ 1 แผงนะครับแล้วก็แผง 430 วัตต์นะครับ1แผงเหมือนกันนะครับก็เอาตัวนี้นะครับมาเพิ่มอีก1แผงก็จะแยกเป็นเขาเรียกว่า2ระบบนะครับระบบ 12 โวลต์นะครับก็จะใช้แผงนะครับ170 วัตต์ตรงนั้นนะครับส่วนระบบ 24 โวลต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะนะเขาเรียกว่าต่อนะอนุกรมนะครับในส่วนของแผง 430 วัตต์ 2 แผงนะครับเพื่อลงมาทำการชาร์จแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับนะเดี๋ยวไงไปติดตามดูกันนะฮะว่ามันจะมีวิธีการอย่างไรนะครับผมนะในเรื่องของการเพิ่มแผงในวันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ อันนี้อยู่บนหลังคาแล้วนะครับก็จะรื้อนะฮะในส่วนของตัวแผงเดิมครึ่งอันนี้นะก็จะเป็นแผง 430 วัตต์ตัวเดิมนะครับแล้วก็ตัวนู้นนะครับ170 วัตต์นะครับที่ใช้อยู่2แผงนะครับก็แล้วก็ตรงนู้นนะฮะที่จะเอาขึ้นมาอีก1แผงก็คือตัว 430 วัตต์นะครับทีนี้ตัวรางเนี่ยนะครับมันก็จะเขาเรียกว่าเพิ่มรางเนาะนะเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการยิงรางตรงนี้นะครับมันก็จะยาวมาประมาณนี้นะฮะนะ ก็จะใส่2แผงนะครับ430 วัตต์อยู่นะครับตรงนู้นเลยนะ2แผงแล้วก็1แผงเป็น170 วัตต์อยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นก็จะเป็น3แผงนะฮะเดี๋ยวถ้ามันมีงบประมาณเพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะซึ่งก็ตรงบนหลังคาเนี่ยของเราก็จะมีพื้นที่อยู่ นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้นะต้องยอมรับนิดนึงว่า มันอาจจะไม่ได้ องศานะครับทิศทางของการรับแดดเนี่ยพอสมควรเนื่องจากนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวต้นไม้ก็มีผลนะ แล้วก็นะครับในส่วนขององศาการรับเราใช้ระนาบเดียวกับองศาของหลังคาที่เรามีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่ได้เขาเรียกว่ารับแดดเต็มที่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปติดรางก่อนนะครับติดรางเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแผงยึดนะครับเดี๋ยวเราติดรางกันดูนะครับ โอเคนะครับ อ่ะนี่เราก็ยึดรางเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ ก็วิธีการยึดก็ไม่ยากนะครับนะเราก็จะมีสั่งตัว L ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นลักษณะของการยึดนะหลังคาที่เป็น Metal Sheet ตัวนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของสกรูนะแล้วก็ตัวมีระยะความยาวเนี่ยนะครับตามที่เราต้องการนะครับผมนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้กี่แผงอย่างไรนะครับก็ยึดขึ้นมา ส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเขาเรียกว่าเอาต่ำเสมอนี้หน่อยนะครับส่วนทางนู้นเราก็ยกขึ้นเห็นไหมฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการยึดราง นะครับเพื่อจะทำการเอาแผงวางข้างบนนะครับแล้วก็จะมีตัวยึดตรงนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับให้เราได้เห็นภาพ วิธีของการที่เรายึดนะฮะ เผื่อใครที่กำลังดำเนินการทำอยู่เอ๊ะมันทำยังไงนะยึดในส่วนของตัวรางแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคาเมทัลชีตนะครับก็ดูเป็นแนวทางได้ นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะ2แผงนะครับในส่วนของตัว400กว่าวัตต์นะฮะ2แผงนะครับก็ ยึดนะฮะตรงขอบนะฮะมีแคมป์นะครับยึด2ตัว นะครับเพื่อให้แข็งแรงแล้วก็ฝั่งทางนู้นนะฮะอีก2จุดนะฮะขอบมุม นะเพื่อไม่ให้แผ่นนะครับตัวโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าไหลลงไปข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นลักษณะการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ นะครับบนหลังคาเมทัลชีตนะครับโดยการใช้ตัวแผงเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกแผงหนึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามีตัวยึดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อใช้งาน12โวลต์นะครับ2แผงนี้ นะครับก็จะต่อแบบอนุกรมนะครับก็จะใช้ในเรื่องของการชาร์จนะครับระบบ24โวลต์นะครับนะโอเค ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะเอาลงสู่ระบบ24โวลต์นะครับก็คือเป็นชาร์จแบตของ ตัว NMC นะครับ811นะฮะเดี๋ยวดูกันว่าระบบเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็เอามาติดตั้งแผงให้กับพวกเราได้ดูว่านะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของตัว2แผงนะครับซึ่งตัวรางที่เราเอามาเนี่ยก็พอดีเลยนะครับวาง2รางยึดพอดีเลย นะครับผมถ้าเราอยากจะเพิ่มตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็วางแผนกันไปนะครับ ถ้ามีทุนก็เพิ่มเติมได้นะครับระบบก็จะใหญ่ขึ้นนะต้นกำลังในการรับแสงแดดเนี่ยนะก็ จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เพิ่มแผงมันก็จะเป็นแหล่งในเรื่องของการรับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับไปแปลงสู่นะเป็นพลังงานที่เราจะไปปรับใช้ในกระแสสลับต่อไปนะครับโอเคขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูระบบของ24โวลต์ว่ามีระบบการต่ออย่างไรนะครับแล้วก็ใช้งานผ่านอินเวอร์เตอร์ซึ่งนะครับบอกไว้นี่นะฮะเป็นอินเวอร์เตอร์ระบบ Victron นะยี่ห้อ Victron นะฮะก็น่าสนใจเลย24โวลต์ 1,600 วัตต์นะครับประมาณนี้นะ Victron นะครับตัวสีน้ำเงินนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการนิยมพอสมควรนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่ามันจะมีวิธีการใช้งานอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละถ้าคลิปนี้นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้ทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ